สาธิต สายรัดเข่า ของยี่ห้อ Aeroplane ขนาด Free Size นะครับ จะใส่ได้ทั้ง ทั้งเข่า กล้องมาด้านล่างครับ ทั้ง เอ่อมันจะเข่าเล็กและเข่าใหญ่นะครับสำหรับคนอ้วนก็ได้ คนผอมก็ได้นะครับ แล้วกล้องขึ้นมานะครับ ผมจะเริ่มสาธิตวิธีการใช้นะครับ ผมแกะห่อออกมานะครับ โอเคนะครับ นะครับฉีกออกมานะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวหนุนรองใต้เข่า นะครับ โอเค วางลงไปนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ครับ ครับจะลองใต้เข่านะครับ ล็อกหนึ่งชั้น นะครับ ครับ พอกระชับนะครับ ชั้นที่สอง ล็อกชั้นที่สอง ครับ เท่านี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ มันจะ อ่า เรียบร้อยครับ